บทที่ส4บทสวดมหาสมัยยสูรเอวังเมสุตังเอกังสมย,ยังภะควาสกเกสุวิหาราติกปิระวัตถุสมิงมหาวเนวหาตาพิกุสังเคนะสัตถิงปัญจะมัติหิพิกุสตีสหิสเพหวะอรหันเตหิทัศหิจโลกาทาตุหิเทวตาเยภูมิเยนะสันติป,ปติตาโหติพระกวันตังตังตสนายะพิกุสัน สังคจ,จะอตโคจตุนางสุทาวาสก,กายิกานางเทวานางเอตะทะถะโหรสิอายังโขปะขวาสังเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวนเนมหาตาพิขุสังเคนะสัตทิงปัญจะมาเตหิพิขุสเตหิสพเพเหวาอาะอรหันเตหิทัศหิจโลกาธาตุหิเทวตา เยภูมิเยนะสันนิปฏิตาโหติภัวันตังทัศนายาภิขุสังฆะยันนูนะมะยมปิยะเยนะภควาเตนุปสังกเมยามะอุปสังกมิตวาภะขวโตสันติเกปเจกะคาถาภาสยามาตมาติอัตโคตาเทวตาเสยยะทาปินามะพระวาปุริโส สัมมัตจิตังวาพาหังภาษาเลยะภาษาลิตตังวาพาหังสัมมิเฉยยะเอวะเมวะสุทธาวเาสสุเทเวสุอัตตะหิตาภะคะวโตปุรโตปุปาลุระหักสุอตัตโขตาเทวตาภะคะวตังอภิวาเทวตาเอเกมันตังอัตังสุเอเกมันตังท่ ตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังค์ขะทังอภาสิมหาสมมโยปวะนัสมิงเทวกายาสมคตาอัคตัมหะอิมังธรรมะสมยังทักขิตาเยวะอะปะราชิตสังขันติอัตโขอปาราเทวตาภควโตสันติเกอิมังค์ขะทังอภาสิตันตระอตันตระพิกเวสมา ทหาหสูงจากตังอตัตตโนอุชะกะมกังกสุสารทีวะเนตติคะเหตวาอิทาริยานิรักขันติปันธิตาติอ,าตอ,อัตโขอปาราเทวตาภักขวัตโตสันติเกอิมังคาทาังอภา,าสีิเจตวาคีลังเจตวาปฏิทังอัฐขีลังอะ หัตจามะเมชาเตจารันติสุทาวิมาลาจักขุมตาสุทันตาสูสุนาคาติอัตโคอปาราเทวตาภัขวโตสันติเกอีมังกะทังอาาสิเยกิจิพุทธังสารนางขันาเสตเตคมัสสันติ ปายะภูมิงปหายะามาัสนุสังเทหังเทวกายังปริภูริสันติติอ,ตอัตโคภะควาพิคุอามันเตสีเยภูมิเยนะพิคเวทะส,สุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหติตถาคตังทัศนายะพิคุสังคจะเยติเตพิคเวอเหสูงอติตะมันททานัง อรหัตโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภะขวันตาตังเอตะวระรมาเยวะเทวตาสันนิปฏิตาเหสูงเสยยะทาปิมายะหังเอตาระหิเยปิเตพ,พิกเวภะวิสันติอะนาคัตมัทานานัอรหัตโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภะวันตตังเอเตเอน ตัประมายเเยวะเทวตาสันนิปติตาภาวิสันติสุยะาปิมยหาเอเตระหิอาจิคิสมิพิขเวเทวกายานางนามานิเกตาิสมิพิขเวเทวกานญานางนามานิเทศิสมิพิขเวเทวกายานางนามานิตังสุนาสาทุตังมนาสิกโรธถภาสิสามิติ เอวัมพันเตติโคเตพิคูพระขวัโตปัสสโสสูงขควะเอตทัทสโวจาลิโลกามะนูกัสมิยัตถภูม,มิตาทัสิตาเยสิตงังคิริคำพลางปะหิตันตาสมัมมทิตาปุถุสิหวารัตลีนาโลมะหังสลาภิสัมพุโนโอทาตามา นะสาสุทธาวิปัสสนานะมาณวิลาพิญโยปัญจสเตทะตะวาวเนกกะบ,บีะวัฒเวตโตอมันติสันทาสวะสวะเกสารเนรเตเทกวกยายะภิกันตาเตวิชานาถภิกขวเตจัตตัมปะมากะรุงสุตวะพุทธาสาสารางังเตสัมปะ ปาตุระหุยานังอมนุษาณนมทัสนาอมเปเกสตะมัทคุงสหัสังอัฏฐันตาริงสตังเอกังสหัสานังอมนุษสานมัทสุงอมเปเกนันตะมัทคุงทิสาสภะพุดาฮงตันจัสพังอภิญญายะวะวะกิตวานาจักุมาตัตโตอมันตยิสทัสสาสาวเกสาร เนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาาภิกขโวเยโวหังกิตติสมิขิราหิอนุปุตพสุสันตะสหสาวายักขาภุมมากบิละวัทวายิทิมันโตชุติมันโตวันนามันโตยัสสินโนโมธมานาอภิกรามุงภิกุนังสมิติงวานัง สหัสสาเหมาวตายะขานานตะวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนมันโตยาสสิโนโมทมานาอภิกรรมงคพี่ขุนังสมิติงว่านางสตากิตาติสหัสสยญาขานานตะวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนมันโตยาสสิโนโมทมานาอภิกรมงค์พี่ขุนังสามิติงว่านาง อิเจตโสรัสสหัสายักขานานตะวันนิโนอิทิมันโตสุติมัโตวันนัมมโตยะสสินโนโมธมานาอภิการมุงพิกุนังสมิติงว่านางเวสามิมิตาเปตจิสตายักขานานตะวันนิโนอิทิมันโตสุติมัโตวันนัมนโตยะสสินโนโมธมานาอภิการมุงพิกุนังสมิติงว่านางภูมิิโรราชคอิโกเวปุสระนิเวสนังพิญโยนางสตาสหัสสังยักขานางปาริยิปุรุ วาสติกุมพิโรราชคหฮิโกโสปะคะสมิติงว่านางปุริวัจจะที่สังราชาตันตารโถปภาษาสติการทมพานางอธิปติมหาราชายาสัสิโสปุลตาปีตาสาพหาหวอิทินามามหาภะา,าอทิทิมันโตชุถนะิมันโตวันัมันโตยสสิโนโมธมานาอภิกรรมอง์พี่โกนางสมิติงว่านางทักขีนันจะที่สังราชาวิรุโลตับภาษาสติ กุมพันธานังอธิปติมหาราชายาสุสิโสปุณตาปิตัสสะพระหาโวอิทีนามามหาพลาอิทีมันโตชุติมันโต,ว,นตว,วันน้นมันโตยสสินโนโมธมานาอภิกรรมุภิคนังสมิติงวานังปัจฉิมจัติสังราชาวิรูปโคภาษาสติ นาคานางอธิปติมหาราชายศศิโสปุณตปิตัสัพหะวอิทินามามหาภะรอิทิมันโตสิติมันโตวันมันโตยศศินโนโมทมานาอภิกรรมงค์พิคุนางสันมิติงว่านางอุนตารจะที่สังราชากุเวโรตัปปัสสติยักขานางอธิปติมหาราชายศศิโสปุณตปิตตสัพหะวอิทินามามหาภะราอิทิมันโตสิติมันโตวันมันโตยศสินโนโมทมานาอภิกรรมงพิคุนางสันมิติงว่านาง ผู้ีมัสิสังทัสส์รัโทติทักขีเนนะวิรุหโกปัจิปัจิเมนะวิรูปโขภุเวโรอุตรังทิสังจันตาโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสังธันทันละมานาอัทังสุวเนกขบีรวัทเวเตสังมายาวิโนทาสาคูวันจานิกาสธามายากุเตนทุเวเทนทุ ูจะวิภูโตสหะจันทนโนกมามเสโทจะกินนุทันคุนิทันทุจะปนาทโถโอปมัตโยจะเทวสุโตจะมาตาริจิตเสโตคันธัมโพนโรราชาชโลสโพอ,อาคูปัญจะสิโคเจวะติมพะรูสุริยาวิจสา เอเตจันเยจาราชานโนคันธรรมภาสหรูตราชุภิโมธมานาอภิกามงพิกุนางสมิติงว่นางอทาคูนาภาษานาคาเวสาลาสหัตันจกกการพัลัสตาราอาคูปยาคูสหาญาติพิยามุนาทัถรัฐาจะอาคูณสายาสสิโนเอราวัณโน มหานาโคโสปคาสมิติมวานังเยนาคาราเชสหัสสาหารันติทิพภาธิชาปักขิวิมุทัสจักขูเวหายาสาเตมวนามัตสปตาจัตราสุปานาอิติเตสาามังอภยันตธานาคาราชานามาสิจุปันโตเคมะมากสิพุทโศตหาหิวาจาหิอุปาวหัน ยันตานาคาวสุปนาสารนามกังสูพุทธังชิวาวชิตรหัตเถนะสมุทางอสุราสิตาพาตตโรวัสวัสเตอิทิมโตยัสสิโนกะละกัจชามหาพิสมาอสุราธนาเวขาสาเวปจิตติสุจิตจะะหารโทชนะมุจีสหสตันจะปริปุตานัง สัเพเพวโรจนามกาสันหิตวาพลิงเสนางราหุปัจฉมุปัคขมงสมมามโยธนิพ,นพันเตพัทนเตพิกขุนางสนมิติงวะนางอาโปจะเทวาปัทวีจะเตโชวนโนตัทะขมุง วาุณาวาโราเทวาโสโมจะยัสสาสหะเมตากรุณากายิกาอาคูเทวายัสสิโนทัศเสตทัศธากายาสัพเพนานตตะวนิโนอิทิวันโตชุติมันโตวันนัมันโตยัสสิโนโมธมานาอภิการมุงภิโกนังสมิติงวานังเวนทูจะเทวาสาะรีจะอสัมะจะทุเวยมะจะทางสูปนิสาเทวาจะทมาโคปุกคีตา สุริสสุนิภาษาเทวาสุริยามาคูปารคิตานักขตานิอุรักขิตาวา,าคูมัทาววลาหากาวัสูนังวสัสโธเศทศกัปโภ สักโกปาคะปุรินทัโตท,ทัเสตเตทัศทากายาสพเพนานัตตะวานิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนมันโตยัสสินโนโมทมานาอภิกรรม,มุงพิกุนังสมิติงวานางอัทาโคสหะภูเทวาชาลามัขิสิขาริวะอริทกาจะโรชาจะอมุมาบุพพติภาจิโนวรุณาสหธรรมะจะอัต จุตตาจะอัตเนชกาสุเลยยตุจิราอาคูอาคูวัสสเววะเนสิโนทเสเตทศทากายาสาเพนะนะตัตตะวัน,นิโนอิทิมโตชุธิมัโตวันวน,น,วนันโตยัสสิโนโมามานาอภิการมงค์พิคุนางสาม,มิติงว่านางสมานามหาสมานามนุษสามนุสุตามาขิตาปะทูสิกาอาคูอาคูมโนปะทุศิกาอัทาคูอาหะา ราโยเทวายัสจะโลหิตวสิโนวราคามหาวราคาอาคูเทวายัสสิโนทัศเตทัศธากายาสเทนานัตตะวนิโนอิทิมันโตชุติมโตวนนมันโตยัสสิโนโมทมานาอภิกามุงพิกุนังสมิติงวานังสุกากะรุมหาอรุณาอาคูเวขาระนัสาสหะโอทะตักยหาปามุคาอาคูเทวาวิเศขนาสธามัตาหารักขชา มิสกาจะยัสสิโนทััดยังอาคาปชุนโนโยทิสาภิวัตสติทเสตทัศธากายาสพเณนัตตะวันิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนัมมันโตยัสสิโนมุธมานาพิกามุงภิกขุนังสมิติงวะนางเขมิยาตุสิตายามะกัจจะจะยัสสิโนสัมพิติตักลาสมาเศรษฐาสุตินามาจะอาสาวา นิมมะนารติโนอาโคอะทาโคปารานิมิตตาทัเสเตทัสตากายาสเพนานัตวานิโนอิทิมันโตชุธิ์มันโตวันนามันโตยะสสินโนโมทามานาอาภิกกรรมพิโกนังสมิติงวานังสันเทเตเทวานิกายาสเพนานัตวานิโนนามันตะเยนะอาคันชงเยจันเยสติสาสหวัฏทัชชาติมังคีลังโอทัดตินธนะมะสวังทัก เคโคตารังนาคังจันทังวะอสิตาติตังสุพรมมาปรมัตโตจะปุนตาอิทิมาโตสหัสทางกุมารโรติดโสจะโสภาคาสมิติงวะนางสหัสพามาโลกานังมหาพรามิติทติอุปปันโตชุติมันโตพิสมากาโรยัสสิโสตเซเตอิสราตอาคูปัดเจกาวัสวตติโน เตสันจะวัชโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสเพอภิกันเตสทเทเทวาสพรมะเกมาณเสนาอภิกามิปัสสะกัสหัสามัทยังเอทะขะหะหะทะปัถถะราเคนะพัทธพันโวสมัตาปริเวเรณามวโมจิตตะโกจินังอิทิตตะมหเสโสกันหเสนัง อเปสติปานิตาทัตตะมะหัจจะสรางกัตวาณะเพระวังยะถาปุสโกเมโขทัตตะนโยสสวิสโกตถาโสปจจทาวติสังกุโตอัธยังกเสตันจสพังอภิญญาะวะวิกิตวาณาจักุมาตตโตอมันตยิสัตธาสาวเเคสารเนรเตมารเสนาภิกนตาเตวิชานาถภิกขโว เตจะอตตมปัตมะกรุงสุตวัตพุทธะสารนังวีระวีตะราเคหิปะกามุงเนสังโลควัมปีอิชยุงสเพวิจตะสักขามาพระยาตีนะยัสสิโนโมทันติสหพูเตหิสวากเตชะเนสุตาติ บทที่สิ้ามงคลจักรวันใหญ่สิริติิติมติเจโชชนะสิทธิมหิทธิมหาคุณาปริมิตะปุญญาธิการัตถะสัมพันธาตรายะนิวารณะสม,มัตนัะภาควตโตอรหัตโตสัม,มาสัมพุทธะทวัสติงสมณะปุริสะ ลักขณานุภาเวนะอสิต,ตยานุภัชยะนุภาเวนะอัทตรลาสนมังคลานุภาเวนะฉัพันนดิสรังดิสยานุภาเวนะเกตุมาลานุภาเวนะทัศปารามิตานุภาเวนะทัศอุปปารามิตานุภาเวนะทัศปารามัทธปา รมิตานุภาเวนะศีลสมาธิปัญญานุภาเวนะพุทธานุภาเวนะธรรมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะเตชานุภาเวนะอิทานุภาเวนะพานุภาเวนะเยยยะนุภาเวนะจตุราสีตะสหัสธรรมขันทานุภาเวนะนวโลกตัสธรรมานุภาเวนะอัฏฐางกัมมัชคามุต นุภาเวนะอัตตสมะปติยานุภาเวนะสละพิญญาณานุภาเวนะจะตุสัจัญานานุภาเวนะธรรภรยานานุภาเวนะสันพันนุตญาณุภาเวนะเมตตากรุณามุติตาอุเบขานุภาเวนะสัพพะปริตานุภาเวนะรัตตนันตยะสนานุภาเวนะ ดุยหังส,พสัพพะโสระคะโสกปุปตะวะทุโขโทมะนัสุปายาสาวินัสันตุสัพพะอัตถารายาปิวินัสันตุสัพสพะสักัมปาดุยหังสัมิชนตุทีฆาคายุตาดุยหังโหตุสาตาวะชีวะนะสมัมมาคิโกโหตุสัพทาอากาสัพ ปะพะตะ,ตะวะนะภูมิคังทะคามหาสุป,ปันทาอารักากาเทวตาสทาตุมเหอนุรักษ์ขันตุ พวตรสัพพมังคลังรักขันตูสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัธตสุธีพระวันตุเตพระวัตุสัพพมังคลังรักขันตูสัพพเทวตาสัพพัธมานุภาเวนะสัธตสุธีพระวันตุเตพระวัตรสัพพมังคลังรักขันตูสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสัตตสุธีพระวันตุเตนักขันตัยขะภูตานังพวัคคะนิวารนา ปาริตัสานุภาเวนะหัตตวาเตสัง <Wars> อุปัฏวานักขันตยักขาภูตานังปาราปักขะหะนิวานนาปาริตัสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปัฏวานักขันตยักขะภูตังปาปักขะหะนิวานนาปาริตัสานุภาเวนะหัตตวาเตสังอุปัฏวา บทที่16ปัตเตกรตัตนาคาถาอตีนังนาณนะวะขเมยะนัมปะติกังเขอนาัตตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังมาไม่ถึงยะทัตตีตัมปะหินันตังอปัตตันจะอนาคตัง สิ่งใดที่ล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันลับไปแล้วและสิ่งที่ยังมาไม่ถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปัจจุปัน,นจ,จะโนโยธรรมังตถะตถะวิปัสติอาสังหิรังอาสางังคุปังตังวินนามะนุพะรูหะเรก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนเนียนไม่ค่อนแคใน,ในในธรรมใดๆนั้นบุคคลนั้นพึงเจริญ นั้นเนื่องๆให้ปลุกโลงเถิดอัจเชวะกิจจะมะตัมปังโกชัญญามะนะนางสุเวพึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเราจะรู้วันความตายในวันพรุ่งนะโหโนสศคารันเตนะมาหาเสเนนะมัชุนาเพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมจัุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งสิน้น เอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตนะมะตันติทังตังเวภะเทกาตโตติสันโตอจิคเตมุนีติพระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่แล้วมีความเพียรไม่เก็ดขันทั้งกลางวันและกลางคืนนั่นแลว,ว่าผู้มีราตีหนึ่งเจริญด้วยประการชนี้แลบทที่17 อภิขปัจจจเวคณนะปาถะธรรมมหิชลังนานทิตาเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้พญาธิธรรมหิพยาทิมมาทนานติตาเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มณนะมรณะนะธรรม,มหิมรณนางอนะ ตาเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้สัมเพหิเมปิเยหิม,มนาเปหินานาพาโววินาพาโวเราจะเวน้นเราละจะละเว้นเป็นต่างๆคือว่าจะต้องได้พระพรกจากของรักของเจริญใจทั้งสิน้นกรรมมันสะกรรมมหิกรรมธาโยกรรมทา ยาากรรมโยนิกรรมพันทุนากรรมปฏิสะรานาเรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามและมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยอย่างกรรมังกริสามิกัสยานางวาวาปังวาตสัตสตัสทายาธา พอวิสมิเราจะทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไปเอวังอัมเหหิหอภินหังปัญจะเวคิตันพังเราทั้งหลายควรพึงพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเทอ